สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแอ๋มนะคะ ในคลิปวิดีโอใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือนอสิงหากันยานะคะ ก็ควบสองเดือนอีกแล้วนะคะ ก็แต่ว่าของเนี่ยเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยใช้แบบตัวเดิมหมดเลยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยจะใช้ นอกเหนือเพราะว่าคือตอนนี้คือผิวแห้งมากนะคะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่ามาดูกันแล้วกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ เริ่มจาก base makeup ก่อนนะคะ ก็ แอ๋มใช้เดือนที่แล้วเนี่ยจริงๆแอ๋มใช้อยู่สองตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเอ่อ NARS All Day Luminous นะคะ ตัวนี้สี Light สี่นะคะ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ Light สี่ขอโทษค่ะ Light หกนะคะ เอ่อแต่แอ๋มใช้ NARS เนี่ยแอ๋มใช้คู่กับ Burberry กับเอ่อตัว เอสปอนะคะ เอสพอนะคะ ตัวนี้นั้นแอ๋มใช้เดี่ยวไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือใช้คู่กันกับตัวที่เป็น base ที่มันเป็นวาวๆเนี่ยคือช่วยได้เยอะมากช่วยให้เกลี่ยง่ายขึ้นนะคะ แต่ เกลี่ยง่ายขึ้นแต่ข้อเสียของเขาก็มีก็คือว่า ถ้าวันไหนรีบนะคะ ใช้จะไม่จะไม่ใช้ NARS เลย เพราะว่า NARS เกลี่ยค่อนข้างยากนะคะ คือแห้งเร็วเกลี่ยยากคือถ้าคือต้องบรรจงในการใช้อ่ะถ้าวันไหนรีบจะใช้ตัว อ่า Dior Star ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เกลี่ยง่าย แล้วก็แอ๋มว่ามัน smooth แล้วก็ให้ความสำหรับแอ๋มนะแอ๋มว่าตัวนี้ไม่แห้ง แล้วก็ให้ความแบบมีความแบบเป็นผิวมากกว่าเพราะแอ๋มใช้กับฟองน้ำนะคะ ก็สองตัวนี้ จริงๆ คือจริงๆ ชอบนาชอบอ่า Dior Star มากกว่านะคะ Dior Star แอ๋มใช้เบอร์ ศูนย์สองหนึ่ง แต่ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยใช้สองตัวนี้สลับกันนะคะ ประมาณนี้นะ เอ่อตัวต่อไปนะคะที่ ที่เมื่อกี้พูดเอ่ยถึงเขาไปแล้วนะคะ แล้วก็มีรีวิวไปแล้วด้วย แต่ว่าเป็นรีวิวเปรียบเทียบกันกับตัว Burberry Face Glow นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็น S Pure S Ball นะคะ ตัวนี้จะเป็นชื่อของเขาก็คือเป็น S Ball Dewy Face Glow นะคะ ตัวนี้ เอ่อมันจะให้ความฉ่ำวาว ให้มีเหมือนมีน้ำ คือแบบดูผิวสุขภาพดีนะคะ เป็นของเกาหลี เพื่อนๆลองไปหาซื้อ tester ดูก่อนก็ได้ แต่ส่วนตัวแอ๋มแอ๋มใช้แล้วชอบ เพราะว่า มันแอ๋มใช้ผสมกับรองพื้นบางตัวอย่างเมื่อกี้ผสมกับ NARS ก็ทำให้ รองพื้นดูจากที่เป็น matte แห้งมากฉ่ำขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ดูแบบรองพื้นดูเป็นผิวมากขึ้นนะคะ ดูหน้าดูฉ่ำดูมีผิวสุขภาพดีนะคะ ประมาณนี้นะ ขวดละเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็ลองไป search ดูมีหลายเจ้าเหมือนกันนะคะ ต่อไป base makeup จะว่าเป็น base ก็ได้นะ จะว่าไม่ base ก็ได้ก็คือตัวนี้นะคะ MAC Fix Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่า คือ MAC Fix Plus ก็คือเป็นน้ำแร่จริง คือเขาก็เป็นเหมือนแบบช่วยให้เป็นแบบ เอ่อเครื่องสำอางติดทนนะคะ ช่วยให้หน้าดูฉ่ำวาว ดู คือแบบไม่ถึงกับฉ่ำวาวอะแต่หน้าดูแบบ ไม่แห้งอะคือไม่ถึงกับฉ่ำวาว แต่ว่าพอฉีดหลังจากแต่งหน้าเสร็จอะมันจะทำให้เครื่องสำอางติดทน แล้วก็ดู ดูแบบรองพื้นไม่แห้งอะแอ๋มจะไม่ได้ใช้ บางคนใช้หลังจากทารองพื้นเสร็จแล้วก็ฉีดตัวนี้ แล้วก็แต่งหน้า แล้วก็มาฉีดอีกทีนึง แต่แอ๋มอะแอ๋มจะใช้วิธีเดียว คือแอ๋มจะหลังจากแต่งหน้าเสร็จแอ๋มฉีด เพราะว่าแอมลองใช้แบบ เอ่อหลังจากรองพื้นแล้วพอใช้ตัวนี้แล้วมาแต่งหน้าแอมรู้สึกมันดู ดูแบบหนาๆดูหน้าดูแบบพอลงแป้งลงอะไรมันดูเหมือนหนาๆนะคะก็เลยไม่ชอบใช้แบบนั้นนะคะแบบประมาณนี้นะคะ ตอนนี้คอนวีมีลดอยู่ด้วยนะคะลองเข้าไปดูไปนะคะก็เป็นอันนี้แล้วกันนะคะค่ะมันอาจจะไม่ได้เรียงมากนะคะตัวนี้จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเครื่องมือแล้วกันนะคะเป็นเครื่องมือในการ แต่งตาแล้วกันนะคะคือแอมอะตาแอมอะมีชั้นทั้งสองอันแต่ว่าข้างนี้มันจะหลบในแล้วคือถ้าไม่ติดเนี่ยมันจะเห็นตาเป็นชั้นเดียวแบบสองชั้นแบบหลบเหมือนตาไม่เท่ากันนะคะมันตกก็เลยต้องติดสติกเกอร์แต่แอมติดแอมจะติดข้างเดียวข้างนี้แอมไม่ติดนะ เอ่ออันนี้จะเป็นของ Girly นะคะแอมมีเออไม่มีรีวิวเนาะยังไม่มีรีวิวแต่ว่าตัวเนี้ยแอมมีบอกชื่อในเพจไปแล้วนะคะลองเข้าไปดูในเพจแอมว่าซื้อที่ไหนนะคะราคาถูกมากซื้อไปซื้อไปขายต่อยังได้เลยอะแต่ว่า ต้องซื้อเป็นแบบหกชิ้นนะคะแต่ว่า เอ่อกล่องหนึ่งมีสี่สิบแปดคู่แอมใช้นานมากเพราะแอมใช้ครั้งหนึ่งแอมใช้ข้างเดียวนะคะหนึ่งข้างก็เลยใช้นานกว่าคนอื่นเขานะคะประมาณนี้มากับกาวแบบนี้นะคะตาข่ายอาจจะแบบบางอันอาจจะดูดึงยากหน่อยคือแบบมันเหมือนมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นแผ่นแล้วมันก็จะติดมาอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องค่อยๆดึงออกทีทีละอันนะคะแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เป็นแผ่นอย่างของ Hello Adhesive มันจะเป็นแผ่นดึงง่ายกว่านี้แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้หมายเรื่องดึงยากดึงง่ายเพราะว่าคือถูกกว่าแล้วกาวก็ คือแอมว่ากาวมันโอเคอะแต่ว่าไม่แสบตานะคะไม่แอมว่ามันไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะกาวของตัวนี้ลองไปดูสำหรับคนที่แบบ sensitive และแอมใช้มาสองเดือน ตั้งแต่คือซื้อแอมมาใช้สองเดือนเนี่ยแอมก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรกับหนังตาแอมนะคะก็เลยอันนี้คือส่วนตัวนะนะคะ โอเคตัวต่อไปนะคะมาถึง คอนซีลเลอร์กันบ้างนะคะคอนซีลเลอร์ที่ใช้คู่กันในเดือนที่แล้วนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เอ็กซ์ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะตัวนี้จะออกสีเข้มกว่าสีแผวไม่แผว สีเข้มกว่าสีผิวแอมแต่ว่าเข้มออกแดงอะนะคะก็เลยแอมเอามาใช้ไม่ลองลองมาใช้แทนตัวอ่าอ่า เอ็ม ที ไอ นะคะแอมใช้เบอร์ศูนย์ห้า ซี ดับเบิลยู ศูนย์ห้า มันจะออกเป็นสีเหมือนเป็นแบบ เหมือนออกสีค่อนข้างไปทาง ไม่แน่เพื่อนๆจะไม่เห็นอะเพราะว่ามัน มันเป็นแสงสว่างแบบนี้นะคะคือคือแอมมันจะค่อนไปทางเหมือนมีติ่งแบบชมพูอ่ะอันเนี้ยแล้วก็สีคนละสีผิวกับแอมเลยคือมันจะโดดมาเลยแอมจะใช้ตัวนี้ก่อนแล้วก็จะใช้ตัว Maybelline ตัวนี้นะคะ Instant Age Rewind ตัวนี้ก็คือเป็นสีที่ขาวกว่าสีผิวแอมมาลงเป็นให้มัน bright bright ขึ้นหน้าดู bright ขึ้นตัวนี้ก็เกลี่ยง่ายแล้วก็ แอมว่าแทนกันกับ เอ็ม ที ไอ ได้แต่ว่าสีมันไม่แดงเท่า เอ็ม ที ไอ นะคะ ก็จะลองเลือกดูอะว่าอะไรที่มันใกล้เคียงกับตัวที่แอมใช้ก็คือของ เอ็ม ที ไอ ดูนะคะ ตัวนี้ก็โอเคแต่สีน่าจะเฉดมันไม่ได้มีเยอะมากนะคะ ก็สีที่ออกชมพูสุดก็คือจะมีเป็น สี่ศูนย์ห้า ซี ดับเบิลยู ศูนย์ห้า แล้วก็เลยอาจจะยังไม่ได้แบบชมพูมากมากลบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แอมว่าหลายๆคนก็คงจะชอบนะคะ มัน มันเป็นเนื้อที่เกลี่ยง่าย เป็นเนื้อที่เกลี่ยง่ายแล้วก็คือมีความปกปิดระดับหนึ่งไม่ได้หนามากนะคะ แล้วก็เป็นราคาที่แบบโอเค อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณเนี้ย ส่วนอันนี้น่าจะประมาณ สามร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ ของ เอ็น วาย เอ็กซ์ ลองไปลองดูนะ คือดีทั้งคู่เลยแอมว่าคือแบบราคานี้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ไฮไลท์กันบ้างดีกว่านะคะ ไฮไลท์ที่ เอ่อ ตั้งแต่ซื้อมานะคะ ก็คือน่าจะเป็นช่วง ไม่แน่ใจแต่ซื้อตั้งแต่ซื้อมาก็คือใช้ตัวนี้ตลอดเลยนะคะ เอ่อ ก็น่าจะเป็นช่วงเดือนที่แล้วนะสิงหาซื้อมาสิงหามากกว่านะคะ ตัวนี้จะซื้อมาก็คือใช้ตลอดเลยก็คือ Ingrid Cosmetics ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ เขาจะมีไฮไลท์แค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นแป้ง แล้วก็จะเป็น bronzer หรืออะไรประมาณนี้ ไฮไลท์มันจะออกสี คือแอมว่ามันมีความแบบชมพูนิดๆอะนะคะ ตัวเนี้ย แต่แอมเสียดายมากเลย แอมทำหล่นแล้วมันแตก แล้วคราวนี้มันก็เลยเริ่มแบบกระเทาะกระเทาะ แล้วมันก็เป็นฝุ่นทำให้เราแบบไม่ค่อยอยากใช้แต่กลิ่นหอมมากนะคะ คือถ้ามันไม่หล่นมันจะแบบ perfect มาก แล้วก็มันคุ้มค่ามากเลยนะ ถ้าเพื่อนๆจะลงทุนเพราะอะไรรู้ป่ะ ยี่สิบห้ากรัมอะใหญ่มากอะ คือ คือ คือถ้าคิดว่าแบบจะลงทุนไฮไลท์ก็อันนี้จะคุ้มค่าเพราะมันใหญ่มาก แต่แอมคิดว่าคือเพื่อนๆคงไม่ทันจะใช้หมดอะ คงจะอยากซื้ออันอื่นอีกนะคะ แต่ว่าก็จะบอกไว้ว่าถ้าใครแบบอยากได้แบบใช้นานๆน่ะนะคะ แบบใช้จริงจังอะ ไม่ได้เป็นแบบพวกแอมอะ ที่ยังไม่หมดก็ซื้อใหม่อะไรเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็จะคุ้มกว่านะคะ ตัว Ingrid ตัวนี้นะคะ ราคา หกร้อย กว่าบาทนะคะ ต่อไปไฮไลท์ที่แอมใช้ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ซื้อมาแล้วก็ใช้ตลอดเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวจริงๆตัวนี้ใช้ก่อนแต่มันสลับพูดกันไม่เป็นไรเนาะ ตัว City Color นะคะ Glowing Complexion ILLUMINATING Cream ตัวนี้นะคะ หลอดอ้วนมากนะคะ เป็นปริมาณเนี่ยมัน มันไม่เห็นนะ มันขีดไป มัน มันไม่รู้กี่กรัมแต่มันใหญ่มากแล้วมันใช้นิดเดียวนะคะ คือมันแอบมาทาหลักก่อนลองลองเอ้ยเขาเรียกว่าลงรองพื้นเสร็จแล้วทาเนี่ยก็ได้ ทาเป็นบางจุดก็ได้แต่ทาทั่วหน้าก็ได้แต่ว่าทั่วทั่วหน้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทาจะทาแค่บางจุดนะคะ มันก็จะกลืนไปกับผิวแล้วก็ติดทนใช้ได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ตัวนี้มันเป็นครีมจริง แต่ว่าทาหลังจากที่เราทาแป้งทุกอย่างเซตอะมันไม่เป็นคราบ แต่วิธีใช้ เพื่อนๆ คือต้องเอามาแตะๆที่ที่หลังมือก่อนสำหรับส่วนตัวแอมนะคะ คือบีบมาแล้วแตะที่หลังมืออย่างเงี้ย แล้วก็เอามาแตะแตะแตะคืออย่าแบบลากไปนะ พอลากไปรองพื้นมันจะเป็นคราบเป็นดวง คือต้องใช้วิธีแบบแตะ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 อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ กลิ่นก็เป็นแบบหอมแบบแป้งๆนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แอมว่าลองไปหาซื้อดู คือ คือไม่ได้ใช้ยากอะ่ะ แล้วก็เกลี่ยง่าย มีติ่งชมพูนิดๆนะคะ ใช้แล้วก็ดูหน้าดู glow แบบธรรมชาตินะคะ ดูกลืนไปกับผิวตัวนี้นะ ต่อไปนะคะเป็น เอ่อ คืออันนี้ จริงๆ blush on อะแอมอาจจะข้ามไปเพราะว่าแอมใช้หลายตัวสลับกัน แต่ว่าตั้งแต่ไป meeting มาที่เอ่อที่ meeting กับไทย Beauty YouTuber แล้ว คือถ้าเพื่อนๆดูซารี่เนี่ยซารี่เขาเอาของเนี่ยไปให้ อ่าเราเลือกนะคะ แต่เขามีข้อแม้ว่า <laughs> เขามีข้อแม้ว่าเขาเลือกจากอายุเขาให้กล่องนั้นน่ะให้น้องที่อายุน้อยที่สุดเลือก ไล่ไปจากอายุน้อยไปถึงอายุเยอะ แล้ววันนั้นคือแบบ คนรั้งท้ายก็จะมีอยู่สามคนนะคะ ก็มีแอมมีคุณนุ่นแล้วก็มีพี่โอ๊เออเออก็เลยแบบ พอน้องเขาเลือกเลือกกันแบบตอนแรกเราเห็นกล่องอะเปิดดูแล้วแบบเฮ้ยมีคลินิกมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรานึกใจคงไม่ถึงฉันแน่คืออะไรพวกนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบก็ลุ้นอยู่ไงว่าเราจะได้อะไรได้เลือกอะไรอะไรเงี้ยเพราะเรามาหลังสุดน่ะสิบกว่าคนน่ะ แต่เลือกสุดท้ายนึกออกปะคือแบบโอ้ช้ำใจแบบซัลลี่น่าจะเอาแบบอายุมากเลือกก่อนอะไรเงี้ยนะไม่เป็นไรซัลลี่เขาแบบใจดีนะคะเขาก็เลยเอามาให้แลกก็น่ารักดีคือเหมือนแบบกรีดการกระตู้ฮูกันมากนะคะวันนั้น แล้วก็แอมได้อันนี้มาแอมเลือกคือ Bobbi Brown คือตอนนั้นณตอนนั้นน่ะมันเหลือเหลือที่เป็น high-end น่ะเหลือ Bobbi Brown อันเดียวอ่ะเออกับเออ Bobbi Brown อันเดียวนะคืออย่างอื่นมันแบบก็ธรรมดาแล้วอ่ะแอมก็เลยแบบ ตอนแรกไปปัดปะคือมันคือ blush on นะคะ มันจะเป็น blush on รุ่น เออรุ่นอะไรไม่รู้แต่มันเขียนว่าอ่าอันนี้สี Nude Peach เบอร์สองแปดนะคะ คือแอมมันไม่มีอะไรของ Bobbi Brown เลยนี่พูดจริงเพราะแอมรู้สึกแบบ เออมันไม่คือแบบแต่งหน้าอะไรเงี้ยไม่มีของ Bobbi Brown เลย มันจะออกคือตอนแรกไป swatch ที่มือก็แบบมันเป็นแบบมันไม่ออกสีเลยนะ คือถูอย่างเงี้ย มันไม่ออกสีแบบออกน้อยมากยังคุยกับนัตตี้แบบแบบให้นัตตี้ดูนัตตี้บอกว่าเอาไว้ top หน้าแก้ม top หน้าแก้มอะไรเงี้ยเราก็แบบเออเอามาก่อนวะเลือกสองชิ้นให้เลือกสองชิ้นอะไรเงี้ยก็เป็น เอ่อ Bobbi Brown ก็เลยเลือกมาแล้วสรุปสุดท้ายค่ะแต่พอมาใช้กับแปรงค่ะ มันติดดีมากคือมันดูออกสีพีชอ่อนๆ แล้วมี shimmer เบาๆ แบบมีความแบบวิงเบาๆแอมใช้ตลอดเลยตั้งแต่ได้มาแล้วรู้สึกว่าดูดูไม่เยอะดูปัดแบบ คือมันติดอะแต่มันติดอ่อน แต่ติดแล้วก็ดูนัวๆดี ก็กลายเป็นว่า คือตั้งแต่ได้มาเนี่ยใช้ blush on ตัวนี้ตลอดเลยนะคะ ตอนแรกยังคิดว่าเออคงไม่ติดเท่าไหร่คงเอามาปัดหน้าแก้มแต่สุดท้ายเนี่ยคือปัดตรงเนี้ย ก็ติดวันนี้แอมก็แอมก็ปัดมานะคะเนี่ยตัวนี้นะคะ ก็ขอบคุณสาลี่มากนะคะที่เอาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอามาแบ่งปันกันนะคะนะคะ จะเป็นอายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์ที่ ที่เป็นลูกรักแล้วใช้ตลอดเลยก็คือของ Karmart นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี คือมันมันไม่รู้เบอร์นะ เพราะว่ามัน แอมไม่แน่ใจมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอะ เออมันคือเบอร์สองอ่ะเบอร์สองนะคะและอันนี้คือเบอร์หก เบอร์สองอันนี้เอ้ย อันนี้คือเบอร์เก้าเบอร์เก้าคือสีที่แอมเคยทำวิดีโอแต่งหน้าไปแล้วเนี่ยมันจะออกสีน้ำตาลออกเป็นแดงๆม่วงๆนะคะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคือเบอร์สอง ก็จะเป็นสีชมพูแบบมีวิงวิงชมพูแชมเปญแบบนี้คือขอโทษด้วยเพราะว่ากลางวันเนี่ยไม่ว่างนะคะแล้วก็ก็เลยต้องอัดกลางคืนก่อนที่จะออกไปร้านนะคะก็มาอัดก่อนแล้วมันสีอาจจะแบบไม่ค่อยโอเคมากนะคะเดี๋ยวแอมจะทิ้งลิงก์ ข้าวของอะไรเงี้ยนะคะเผื่อจะไปซื้อตามกันก็อยู่ในกล่อง info box ข้างล่างนะคะ ก็เป็นราคาที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทนะคะแล้วก็ใช้ดีแอมเหลามาหลายครั้งก็ยังไม่ค่อยกุดเท่าไหร่เหลาก็ไม่ค่อยกินเนื้อดินสอนะคะเพราะบางอันนะเหลาแล้วมันจะชอบกินเนื้อแต่อันเนี้ยไม่ถือว่ากินนะคะแล้วก็เนื้อนิ่มติดทนนะคะ เอ่อเกลี่ยง่ายคือมีเวลาสมมติเราทาไปแล้วเนี่ยตัวเนี้ยสมมติทาสีเข้มเนี่ยทาไปแล้วเราเอาแปรงเนี่ยมา blend เนี่ยก็ยัง blend ได้อยู่แบบคือไม่ได้แห้งเร็วขนาดแบบทาไปปุ๊บแล้ว blend ไม่ได้แต่ว่า แป๊บเดียวก็แห้งนะคะแป๊บเดียวก็แห้งเพราะฉะนั้นจะ blend ก็ต้องรีบ blend แต่แอมชอบ สองสีเนี้ยที่ซื้อมานะคะใช้บ่อยมากสีอื่นยังไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าสองสีเนี้ยใช้ตลอดเลยแอมคิดว่าเป็น favorite มาน่าจะหลายครั้งแล้วด้วยสองสีนี้นะคะ ต่อไปนะที่คือเป็นอายแชโดว์แบบกันตายมากนะคะเวลาแบบรีบๆแล้วไม่ได้แต่งตาคือแบบรีบๆอะนะคะก็จะเป็น Essence Effect eyeshadow ตัวนี้นะคะเป็น eyeshadow เนื้อครีมที่ใช้ได้นานมากแล้วก็คือติดทนมากเนื้อละเอียดมากนะคะราคาสองร้อยกว่าบาทแต่แอบไม่รู้ตอนนี้มันมีขายอยู่หรือเปล่าเพราะว่าคราวนั้นไปดูที่ EVEANDBOY ก็เหมือนไม่เห็นแล้วแล้วก็ Essence ที่ช็อปอื่นก็ไม่ค่อยเห็นนะคะก็ถ้าใครเห็นก็ลองคืออันนี้แอมแนะนำเลยนะคือมันง่ายมากมันแต่ว่าสีเนี่ยแอมว่าเขามีไม่กี่สีเพื่อนๆลองไปเล่นๆดูชอบสีไหนก็ลองซื้อมาสักสีนึงเพราะว่า แอมว่าเนื้อมันดีทุกสีเพราะแอมมีอยู่สามสีแต่ว่าแอมเลือกสีแอมใช้บ่อยคือสีเนี้ยนะคะที่มันออกอ่อนสุดนะน่าจะอ่อนสุดออกสีทองแบบ ทองอ่อนๆนะคะประมาณนี้นะ ก็ต่อไปนะคะมาถึงมาสคาร่ากันบ้างนะคะมาสคาร่าที่เอาง่ายๆว่า เออเขาเรียกว่า ใช้ หลังเป็นเป็นเป็นรอบที่สองของมาสคาร่าตัวอื่นแล้วกันนะคะมาสคาร่าตัวอื่นเนี่ยแอมใช้ตัวอื่นสลับไปสลับมาแต่ว่าคือมันดี โอเคแหละแต่แอมอะพูดถึงตัวนี้แล้วกันนะคะเพราะว่ามันเป็นมาสคาร่าที่ คือตอนแรกซื้อมาเนี่ยไม่ค่อยชอบเพราะมันใหญ่แล้วงงแบบมากอะแล้วก็คือซื้อเพราะว่าดูรีวิวแล้วแบบเฮ้ยขนตามันเด้งมากเลยอะไรเงี้ยนะคะก็คือเป็น Mega Effect ของ Avon ตัวนี้นะคะ เออมันจะเป็นหัวแปรงเหมือนทาสีแบบเนี้ยคือเปิดมาแล้วก็ เออ แต่ว่ามันก็เปิดแบบนิดนึงอะอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหัวแปรงแบบเนี้ยใหญ่ๆ แล้วก็แต่มันจะมีขนเยอะแยะเยอะแยะมากเลยนะคะ คือปัดอย่างนี้ก็ได้ ข้างล่างเนี่ยปัดตั้งอย่างนี้แล้วปัดนะคะ มันจะง่ายกว่า แล้วก็ข้างบนอย่างเงี้ย คือชอบตรงที่ว่าปัดปุ๊บขนตาหนาเลยนะคะ เดี๋ยวไว้คือถ้ามันมีโอกาสจะรีวิวนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะแบบได้รีวิวหรือเปล่า มีอันอื่นที่จะทำอีกหลายอันมาก คือปัดน่ะมันแอมปัดรอบสองนะคะ ตัวเนี้ยคือลองปัดก่อนเนี่ยลองปัดครั้งแรกเนี่ยพอปัดไปสักพักหนึ่งขนตาตก เพราะว่ามันเหมือนมันมันไม่ยกอ่ะมันไม่ช่วยทำให้ขนตาสตาร์ฟอยู่แบบนั้น แต่ว่า ใช้ตัวอื่นแอมใช้ของเอ่อ Maybelline ตัวอื่นอย่างเงี้ยของเราแล้วเอาตัวอื่นเนี่ยปัดเพื่อให้ขนตามันเด้งก่อนรอบนึงใช่ไหมคะแล้วก็เอาตัวที่มันของ Maybelline น่ะ ช่วยแบบเหมือนขนคนขนตาก่อนให้มันเด้งมาก่อนแล้วเอาตัวเนี้ยเป็นรอบที่สองรอบที่สามปัดอย่างเงี้ยนะคะเหมือนเหมือนติดขนตาปลอมเลยแล้วดูขนตาหนายาวขึ้น แต่ว่าไม่ได้ดูงอนแต่ดูขนตาหนาดูยาวขึ้นจริงๆดูแบบเหมือนขนตาเยอะอะนะคะตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะที่แอมซื้อมามันอะมันโอเคมากนะคะแต่ว่าคือคนขนตาน้อยเนี่ยอาจจะแบบ ยากในการปัดอะเพราะว่าหัวมันใหญ่หัวแปรงมันใหญ่นะคะก็ต้องลองดูแต่ว่ามันคงไม่มีให้ลองอะแต่ว่าอย่างแอมมีขนตาหน่อยก็ยังปัดได้แต่ว่าก็ต้องระวังในการปัดแต่ถ้าขนตาน้อยแล้วสั้นน่ะคือสั้นน่ะอาจจะแบบใช้ตัวอื่นน่าจะดีกว่านะคะมันอาจจะยากไปสำหรับ สำหรับแบบในการปัดน่ะนะคะโอเค ต่อไปนะคะมาพูดถึงลิปสติกกันบ้างนะคะลิปสติกเนี่ยคือจริงๆแอมเปลี่ยนบ่อยมากเปลี่ยนแบบสีคือแบบไม่ค่อยซ้ำแต่ว่า ถ้าสีแดงนะคะถ้าเป็นสีแดงเนี่ยคือสองเดือนคือปกติมันใช้ลามคลามนะคะแต่ว่า ถ้าเป็นแดงในสองเดือนที่แล้วเนี่ยแอมจะใช้ตัวนี้นะคะเป็น Sleek Matte Me ตัวนี้นะคะ คือแอมว่ามันโอเคสำหรับราคาบางคนทาบอกว่าไม่ค่อยติดทนแต่สำหรับแอมแอมว่ามันติดทนนะแล้วก็หลุดไม่น่าเกลียดไม่ดูเป็นแผ่นคือแบบโอเคมากสำหรับสีนี้สีแดงนะคะสีสีม่วงมันสีม่วงก็โอเคสีแดงนี่คือชอบเลยนะคะราคาไม่แพงด้วยสองร้อย สามร้อยกว่าบาทนะคะ Sleek Matte Me นะมันทาแล้วปังมากอะทาแล้วดูขอบชัดดูแล้วแบบทาแล้วมีแต่คนทักว่าแบบจริงๆมันก็เหมือนรามคามอะแต่มันถูกกว่านะคะพวกเนื้อ liquid เวลาทาสีเข้มๆแล้วมันสวยประมาณนี้นะคะท้ายแล้วนะคะก็ตัวนี้จะเป็น เอ่อมาสก์หน้านะคะของ Glam Glow ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าสูตรที่มันช่วยทำให้ผิวแบบสำหรับคนผิวแห้งนะคะคือส่วนตัวเนี่ยแอมชอบนะแต่ว่าคือต้องรอดูโปรโมชั่นถ้าจะซื้อใหม่เนี่ยหมดแล้วนะคะ ใช้หน้าใช้อีกครั้งหนึ่งก็ไม่ไม่น่าจะได้ไม่น่าจะทั่วหน้าแต่อาจจะได้บางๆนะคะก็ เอ่อมันแอมว่ามันช่วยทำให้ผิวที่แห้งเนี่ยดูชุ่มชื้นขึ้นจริงๆนะคะและแอมทาเนี่ยตอนนั้นแอมทาที่ซื้อมาเนี่ยแอมแบบ สองสาม วันแอมพอกครั้งหนึ่งเลยนะพอกประมาณแบบติดๆกันประมาณสี่ครั้งแล้วก็คือกลายเป็นแบบสองอาทิตย์ครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ย คือโอเคมากแล้วก็ใช้ได้นานนะคะ แต่ขอโทษทีคือแอมไม่ได้นับครั้งแต่ว่านานพอสมควรนะคะ ก็คุ้มค่าคุ้มเขาเรียกว่าคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ คือต้องดูแบบเพราะราคาเต็มก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ สองพันสามร้อย เนี่ย แต่ว่าคือถ้าหน้ามีปัญหาอีกรอบนึงหรือเงี้ยอาจจะซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้แกมโกลนะ เออโอเคนะคะ ประมาณนี้ก็หมดลงแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะหมดนะคะ ตัวสุดท้ายที่แอมลืมพูดไปหลายอันมากเลยนะคะ ก็คือนี่เลยอ่าตัวเลอซาชาตัวนี้ที่จะเป็นรุ่น น่าจะเป็น Easy Curl นะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ เพราะมัน ไม่แน่ใจอ่ะ เพราะว่ามันกล่องมันไอ้นี่ไปแล้วนะคะ ที่มันเป็นแบบเนี้ย ที่มันเป็นหวีแปรงแบบเนี้ย แล้วใช้ม้วนเอาอย่างเงี้ย คือตั้งแต่ตัดผมสั้นมาใช้อันนี้ตลอดเลย แล้วคือแรกๆซื้อมาเนี่ยผมยาว ถ้าไปดูในเพจแอมอะคือแอมม้วนผมกินไปแบบขาดเลยอะคือใช้ใช้ไม่เป็นความที่ไปม้วนลึกไปแล้วมันเลยแบบโหกินผมเข้าไปแต่ผมสั้นเนี่ย ชีวิตดีขึ้นมากนะคะ เพราะผมสั้นแอมจะแบบอย่างเงี้ยใช่ป่ะนี่คือแอมอันนี้วันนี้แอมไม่ได้ทำผมนะคะ ก็จะเป็นผมผมปกติแอมก็จะเป็นอย่างเงี้ยผมตรงนะคะ นี่มัดมันก็จะยุ่งๆแบบนี้ แต่ว่าพอใช้ตัวเนี้ยคือใช้อย่างเงี้ยเวลาแอมใช้แอมจะเป็นแบบแค่อย่างนี้เลยแอมจะมัด ครึ่งหนึ่งอย่างนี้ก่อนหนึ่งแล้วก็มา อย่างเงี้ยแค่ทำอย่างเงี้ยค่ะทำปลายๆม้วนแบบเนี้ยมันก็จะทำให้ผมดูพองขึ้น แล้วก็ดู มีวอลลุ่มตรงนี้ก็จะดูแบบดูดูมีราคาดูสวยดูอะไรเงี้ยขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ชอบนะคะ ครั้งแรกแรกซื้อมาว่าไม่โอเคหลังๆ คือแบบพอพอใช้ให้ตรงกันคือแบบเนี้ยรุ่นเนี้ยแอมว่าคนต้องผมสั้นหน่อยอะผมยาวแอมว่าอาจจะแบบ ไม่ค่อยนั่นหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ตัวนี้นะคะชอบนะคะ ใช้ประจำเลยตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ โอเคจบแล้วนะคะ ก็สำหรับ favorite เอ่อสองเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่ได้เป็นข้าวของที่ ใช้จริงแล้วก็ชอบจริงนะคะ ก็วันนี้ก็แสงอาจจะไม่ได้แบบเอื้ออำนวยในการทำเขาเรียกว่าอะไรในการสวอตสีเท่าไหร่ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าคือเดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปไม่ได้ทำนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากที่นั่งติดตามกันจนจบนะคะ แล้วก็หวังว่านะคะจะติดตามกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เอ่อชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกกันได้ไม่โกรธนะคะ ไม่โกรธเลยเพราะว่าคือบางทีมันก็แบบ เออผิดพลาดได้หรืออะไรคือที่เราแบบปรับปรุงได้แอมจะไปปรับปรุงนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ